สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง FOMO โรคกลัวตกกระแส โรคอันตรายจากชีวิตติดโซเชียล และก็วิธีหยุดมันไม่ให้มาควบคุมชีวิตคุณได้นะครับ คุณรู้สึกว่าเพื่อนของคุณมีชีวิตที่น่าตื่นเต้นมากกว่าคุณอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ เมื่อคุณเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย คุณพบว่าตัวเองนั้นโหยหาวันหยุดพักผ่อน การท่องเที่ยวสุดเร้าใจ งานปาร์ตี้สุดสนุก อาหารการกินที่น่าดึงดูดใจ ของใช้ที่ทันสมัย สังคมที่ดูยอดเยี่ยม และการใช้ชีวิตอีกหลายแบบที่ดีๆ ที่คนอื่นมีหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนั้น คุณก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่คนเดียวนะครับ ในช่วงหลายปีล่าสุดมานี้นะครับ คำว่า FOMO เป็นคำที่มาแรงมากในวงการการตลาด ธุรกิจ และก็เนื้อหาที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนเรานะครับ FOMO มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนมีปัญหาการใช้ชีวิตเพราะว่าคำคำนี้ ใน อี พี นี้เรามาฟังและก็เรียนรู้วิธีหลุดพ้นจากเงื้อมมือของ FOMO หรือว่าความกลัวที่จะพลาดอะไรบางสิ่งไป และใช้ชีวิตให้เต็มที่ เติมเต็มชีวิตที่สมบูรณ์แบบของตัวเองมากขึ้นนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เรียกว่า FOMO คุยเรื่องผลกระทบด้านลบ แล้วก็เรียนรู้วิธีแล้วก็เคล็ดลับที่ผ่านการศึกษาวิจัยมาแล้วเพื่อที่จะเอาชนะมัน รวมทั้งค้นหาวิธีกระตุ้นให้เกิด FOMO ด้านดีในตัวคนอื่นด้วยนะครับ FOMO คืออะไร คำว่า FOMO ย่อมาจากคำเต็มว่า Fear of Missing Out นะครับ ที่แปลว่าความกลัวที่จะพลาดบางสิ่งบางอย่าง บางทีก็เรียกว่าโรคกลัวตกกระแสเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันเป็นพฤติกรรมพื้นฐานของประชากรในโลกยุคอินเทอร์เน็ต ที่เสพติดการรับสื่อและข่าวสารทางโซเชียลมีเดีย ผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือรวมถึงมีอาการติดมือถือตลอดเวลาที่เรียกว่าสังคมก้มหน้านะครับ คนที่มีพฤติกรรมนี้มักจะกลัวตกเทรนด์ ตกข่าวฮอต ข่าวร้อนแรงที่กำลังเป็นประเด็นอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต จากการศึกษาในปี สองพันสิบแปด พบว่าคนหนุ่มสาวมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาถูก FOMO เข้าครอบงำจิตใจนะครับ โซเชียลมีเดียช่วยขับเคลื่อน FOMO ด้วยการเปิดให้คนเราเข้าถึงไฮไลท์ที่น่าสนใจมากของชีวิตคนอื่น และประสบการณ์ที่คนอื่นแบ่งปันหรือว่าแชร์ทางออนไลน์อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ มันกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นน่าเบื่อหรือว่าประสบความสำเร็จน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ สิ่งนี้ทำให้เกิดความรู้สึกขาด ความรู้สึกไม่พึงพอใจกับสถานการณ์ หรือไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองในปัจจุบันนะครับ FOMO นั้นอาจจะฟังดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสมัยใหม่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณรู้วิธี คุณก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันควบคุมคุณ หรือว่าขัดขวางไม่ให้คุณพบกับความสมหวังในชีวิตของตัวเองนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้เราจะแจกแจงจิตวิทยาเบื้องหลัง FOMO และวิธีการที่พิสูจน์แล้วว่าคุณสามารถเอาชนะมันได้ ทำไมเราถึงมีประสบการณ์ FOMO ในการพิชิต FOMO คุณต้องเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังของมันเสียก่อนนะครับ FOMO นั้นมีรากฐานมาจากส่วนปฐมภูมิของสมองมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อภัยคุกคาม การแสวงหารางวัล และการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ต่อไปนี้จะพูดถึงข้อมูลแบบลึกๆนะครับ มารู้จักกับสมองของสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าสมองส่วนสัญชาตญาณของคนเรานะครับ สมองสัตว์เลื้อยคลานหรือว่า reptilian brain นะครับ หรือว่าสมองส่วนสัญชาตญาณ มันเป็นส่วนดั้งเดิม แล้วก็เป็นปฏิกิริยาตอบสนองแบบดิบที่สุดของสมองมนุษย์ มันควบคุมการทำงานพื้นฐานอย่างเช่น การหายใจและการเต้นของหัวใจ และยังต้องรับผิดชอบต่อการตอบสนองต่อภัยคุกคาม แล้วก็สัญชาตญาณในการดูแลตัวเองด้วยนะครับ เมื่อสมองของสัตว์เลื้อยคลานสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามต่อความปลอดภัยหรือว่าต่อการอยู่รอดของเรา มันก็จะกระตุ้นให้เกิดความกลัวและความวิตกกังวล บนโซเชียลมีเดียสิ่งนี้ปรากฏเป็น FOMO เมื่อเราเห็นคนอื่นทำสิ่งที่น่าตื่นเต้นหรือว่าสิ่งพิเศษ มันจะกระตุ้นสมองส่วน reptilian brain หรือว่าสมองของสัตว์เลื้อยคลาน ให้คิดว่าคุณกำลังพลาดจากการมี หรือว่าได้ทำสิ่งที่จำเป็นในการได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับ ระบบการให้รางวัลของสมอง ในส่วนลึกของสมอง มีพื้นที่ที่มีการให้รางวัลที่มันผลักดันให้เราคอยหาความสุขและประสบการณ์ใหม่ๆ การได้รับรางวัลคือการทำให้สมองเกิดการปล่อยสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีน หรือที่เรียกให้เข้าใจกันง่ายๆว่าสารแห่งความสุข มันกระตุ้นให้เราทำพฤติกรรมที่ทำให้เรามีความสุขซ้ำๆ เพื่อให้ได้รับโดปามีนจากสมองของเราอยู่เรื่อยๆนะครับ บนโซเชียลมีเดีย รางวัลจะอยู่ในรูปแบบของการถูกใจ ความคิดเห็นชื่นชม การโต้ตอบ และการได้รู้ได้เห็นอะไรก่อนคนอื่น หรือว่าพร้อมๆกับคนอื่น ไม่ล้าหลังหรือว่าไม่ตกกระแส เมื่อเราเห็นคนอื่นได้รับรางวัลจากสิ่งที่พวกเขาทำ มันจะทำให้สมองของเราก็รู้สึกต้องการโดปามีนเช่นกัน FOMO ในตัวเราก็เริ่มขึ้น เมื่อเราเริ่มต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับจากคนอื่น และความตื่นเต้นที่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับจากมันนะครับ ความต้องการมีส่วนร่วม มนุษย์มีความต้องการตามธรรมชาติในการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสังคม ย้อนกลับไปเมื่อเราอาศัยอยู่เป็นชนเผ่า การถูกไล่ออกจากกลุ่มหรือว่าจากเผ่านั้นอาจจะหมายถึงความตายได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องต่อสู้กับอันตรายมากมายด้วยตัวคนเดียว ดังนั้นคนเราจึงพัฒนาสัญชาตญาณอันลึกซึ้ง เพื่อให้ตัวเองนั้นกลมกลืนกับบรรทัดฐานและพฤติกรรมของสังคมที่เป็นกลุ่มนะครับ เมื่อเราเห็นคนอื่นไปงานปาร์ตี้หรือว่าไปเที่ยวพักผ่อนอย่างหรูหรา สมองส่วนพื้นฐานของเราก็จะกังวลว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้น และเราจะพลาดการเข้าสังคมที่สำคัญ ในตอนนี้เองที่ FOMO เข้าควบคุมเราเพื่อให้เราแย่งชิงโอกาสเพื่อทำแบบที่คนอื่นทำบ้างนะครับ FOMO ส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณอย่างไร การให้ FOMO หรือว่าโรคกลัวการตกกระแสเข้ามาควบคุมคุณ อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิต และทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบจริงๆได้ ต่อไปนี้คือบางสิ่งที่ FOMO จะทำให้เกิดในชีวิตของคุณได้นะครับ ความสุขและความพอใจในชีวิตของคุณลดลง การเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับสิ่งดีๆ สวยงาม และก็ดูสมบูรณ์แบบ ที่ได้รับการจัดการและก็เลือกมาอย่างดีเพื่อให้คนอื่นดู ทำให้เกิดความรู้สึกขาดบางอย่างในชีวิตของตัวเอง สิ่งนี้มันจะกัดกร่อนความภาคภูมิใจในตัวเอง และก็ทำให้ยากขึ้นที่จะชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิตของคุณเองนะครับ ทำให้คุณเกิดปัญหาทางการเงิน การพยายามที่จะตามให้ทัน ทำให้เหมือนคนอื่น ด้วยการไปเที่ยวพักผ่อนอย่างฟุ่มเฟือย หรือไปกินอาหารร้านที่ทันสมัย หรือใช้ของที่ทันสมัยที่กำลังเป็นที่นิยมเหล่านี้นะครับ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับการเงินของคุณได้ FOMO จะนำไปสู่การใช้จ่ายที่มากเกินไป ประสิทธิภาพการทำงานลดลง การเลื่อนดูฟีดโซเชียลมีเดียอย่างไม่สิ้นสุด เพื่อดูว่าคุณพลาดอะไรไปบ้าง มันจะกินเวลาอันมีค่า เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงที่หายไป ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้กับการทำตามเป้าหมายของชีวิตได้มากมายหลายอย่างนะครับ การนอนหลับที่ไม่ดี การปัดไถหน้าจอโทรศัพท์ดูโซเชียลมีเดียก่อนนอน มันจะกระตุ้นสมองของคุณมากเกินไป ทำให้ยากต่อการผ่อนคลายก่อนนอน แสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์มันรบกวนฮอร์โมนการนอนหลับ ส่งผลให้คุณภาพการนอนหลับลดลง สุขภาพที่แย่ก็จะตามมา ขาดการเชื่อมต่อกับคนอื่น สิ่งรบกวนทางดิจิทัลและการเปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราไม่สามารถใช้เวลาและก็ใส่ใจคนอื่นได้อย่างเต็มที่นะครับ สิ่งนี้จะขัดขวางความสามารถของเราในการสร้างการเชื่อมต่อกับคนที่เรารัก หรือคนที่อยู่รอบตัวของเราในชีวิตจริง ความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าที่เพิ่มขึ้น ทั้งความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้ามีความเชื่อมโยงอย่างมากกับการใช้โซเชียลมีเดียและการบิดเบือนความคิดจากการกลัวว่าจะพลาดบางอย่างไปไม่ทันกระแสจะทำให้เกิดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าก็จะเพิ่มขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับ เห็นได้ชัดว่า FOMO หรือว่าความกลัวที่จะตกกระแสมันสามารถที่จะจำกัดความสุข สุขภาพและก็ศักยภาพของคุณได้อย่างมาก หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่สังเกตและโดยไม่แก้ไขให้ถูกต้อง แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง ถึงจะเอาชนะการถูกบิดเบือนความคิดจากโซเชียลมีเดียและโลกอินเทอร์เน็ตที่เป็นอันตรายนี้ เคล็ดลับในการเอาชนะ FOMO และอยู่กับความจริงในปัจจุบันให้มากขึ้นนะครับ นี่คือ ห้า วิธีที่ผ่านการศึกษาวิจัย และได้รับการยอมรับเพื่อจัดการกับ FOMO แบบได้ผลและก็ตรงไปตรงมานะครับ หนึ่ง จำกัดการใช้โซเชียลมีเดีย คุณไม่สามารถเริ่มคิดเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่คุณไม่เห็นได้ ดังนั้นด้วยการจำกัดเวลาที่คุณใช้ในโลกโซเชียลมีเดียจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ลองกำหนดเวลาที่จะงดใช้โซเชียลมีเดียอย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หรือว่า หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ หรือใช้เวลาเพียงวันละครึ่งชั่วโมง สอง ช่วงต่อวัน หรือว่าเลิกติดตามคนที่คุณรู้สึกว่าเป็น trigger หรือว่าเป็นตัวกระตุ้นการเปรียบเทียบตัวเองอย่างรุนแรงกว่าธรรมดา อย่างเช่น คนที่เน้นการโพสต์รูป โพสต์วิดีโอ โพสต์ไลฟ์สไตล์ที่ดูดีเหนือกว่าคนทั่วไปอยู่ตลอดเวลาเป็นต้นนะครับ สอง หมั่นถามคำถามระหว่างโซเชียลมีเดียกับความเป็นจริงนะครับ โปรดจำไว้ว่าโซเชียลมีเดียนั้นนำเสนอภาพรวมชีวิตของผู้คนที่พวกเขาคัดสรรมาอย่างดีเพื่อให้คุณดู ไม่ใช่ภาพรวมของชีวิตพวกเขา หรือไม่ใช่สิ่งที่แสดงชีวิตของคนปกติ ภาพถ่ายในช่วงวันหยุดที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความสุขหรือเวลาพักผ่อน ไม่ใช่ในเวลาที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตดิ้นรนเพื่อทำงาน เพื่อแก้ปัญหา หรือว่ามีความทุกข์ในปัญหาส่วนตัว ขอให้หมั่นตั้งคำถามกับความคิดแบบ FOMO ที่คุณมีอยู่กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ สาม ฝึกสติและความรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในชีวิต การมีสติฝึกสมองและก็อารมณ์ของคุณให้จดจ่ออยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน พยายามจับความคิดของตัวเองให้ได้ว่าเมื่อใดที่ความคิดแบบกลัวว่าตัวเองจะตกกระแส หรือว่าพลาดอะไรบางอย่างนั้นเกิดขึ้นมา แล้วกลับมาเพ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันของคุณอีกครั้ง มองหาว่ามีอะไรดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างในตอนนี้ แม้เพียงเล็กน้อยก็สำคัญนะครับ ลองเขียนบันทึกแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในชีวิต มันช่วยตอกย้ำความซาบซึ้งที่คุณมีมันอีกด้วยนะครับ ข้อสี่ ปรับกรอบความคิดเรื่องการที่คุณพลาดสิ่งต่างๆไปนะครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะพลาดอะไรไป หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ทันกระแสสังคมจนคุณเกิดความกังวล หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ หรือว่ามีไม่เพียงพอ ทำได้ด้อยกว่าคนอื่น รู้น้อยกว่าคนอื่น เป็นต้นนะครับ ให้คุณปรับกรอบความคิดของคุณใหม่ เตือนตัวเองว่าไม่มีใครสามารถทำได้ หรือว่ามีได้ทุกอย่าง ลองนึกถึงประสบการณ์พิเศษที่คุณสามารถทำได้ดี ที่คนอื่นไม่สามารถจะทำได้นะครับ ห้า ตั้งใจใช้ชีวิตแบบออฟไลน์อย่างจริงจังนะครับ จัดเวลาสำหรับงานอดิเรกและกิจกรรมออฟไลน์ที่คุณชอบ แล้วก็ตั้งใจที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ อย่างเช่น ไปทริปแคมปิ้งที่ห่างไกลจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต เข้าร่วมกลุ่มที่สมาชิกตกลงกันว่าจะทำกิจกรรมโดยไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เที่ยวชมงานศิลปะ อ่านหนังสือในห้องสมุดเป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้จะกำหนดกรอบชีวิตของคุณใหม่ ให้มีกิจกรรมที่ดีๆ และก็มีประโยชน์ทำอย่างต่อเนื่อง และคุ้มค่าที่จะไม่ทำให้เกิดความรู้สึก FOMO ได้เป็นอย่างดีนะครับ วิธีกระตุ้นให้เกิด FOMO ที่ดีต่อสุขภาพจิตของคนอื่น เมื่อคุณเริ่มเอาชนะการเปรียบเทียบทางสังคมที่มันทำลายล้างคุณได้แล้ว คุณก็สามารถสนุกสนานไปกับการจงใจชักนำ FOMO ด้านที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยไปให้คนอื่นได้นะครับ เช่นถ้าคุณจะโพสต์ในโซเชียลมีเดียบ้าง ก็ให้โพสต์เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในชีวิต นิสัยที่ดีต่อสุขภาพ การทำความดี และความสำเร็จที่ได้จากความพยายามอย่างชัดเจนนะครับ ตัวอย่างการโพสต์อย่างสร้างสรรค์และแบ่งปันไฮไลท์ของชีวิตคุณ เพื่อให้คนอื่นรู้สึก FOMO ในทางที่ดี เช่น คุณสำเร็จการวิ่งระยะ ห้า กิโลเมตร หรือว่าระยะอื่น หนังสือที่คุณกำลังอ่าน หรือคลาสเรียนที่คุณกำลังเรียน สาธารณกุศลที่คุณกำลังทำ อย่างเช่น บริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ จิตอาสาเพื่อคนด้อยโอกาสเป็นต้น ทำอาหารสูตรเพื่อสุขภาพใหม่ๆที่อร่อย งานอดิเรกที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นพยายามด้วย ไม่ใช่เน้นการใช้เงินและประกวดประชันด้วยจำนวนเงิน หรือว่าวัดกันที่มูลค่าหรือราคาเพียงอย่างเดียว อย่างเช่นงานอดิเรกประเภททำสวน วาดภาพ หรือว่าฝึกเล่นเครื่องดนตรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่คุณสามารถทำได้จริงๆ ไม่ได้สร้างภาพหรือว่าเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อโชว์คนอื่นเพียงอย่างเดียว เมื่อคนอื่นเห็นคุณใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง นั่นจะสร้างแรงบันดาลใจเชิงบวกให้กับพวกเขาทำเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นที่สนใจน้อยกว่าเรื่องกิน ดื่ม เที่ยวต่างประเทศ ใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าเทคโนโลยีล่าสุดของหรูหราราคาแพง แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้คือประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วก็ไม่สร้าง FOMO ด้านลบให้เกิดขึ้นในตัวของคนอื่นนะครับ ก้าวไปข้างหน้าด้วยการนำเสนอและวัตถุประสงค์ที่มากขึ้น สุดท้ายแล้วการเอาชนะ FOMO หรือว่าความกลัวที่จะตกกระแส ก็คือการหลุดพ้นจากการเปรียบเทียบทางสังคมด้านที่ไม่ดีกับตัวคุณนะครับ และก็ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันของคุณให้มากขึ้น การใช้วิธีที่พูดไปแล้วสามารถช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ดีในเรื่องนี้นะครับ เคล็ดลับสุดท้ายบางอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อรักษาวิธีคิดของตัวเองไม่ให้ถูกควบคุมจาก FOMO ในด้านลบก็อย่างเช่น ตรวจสอบอารมณ์ของคุณอยู่บ่อยๆ สังเกตเมื่อคุณรู้สึกกังวลหรือว่าไม่พอใจตัวเอง รู้สึกด้อยกว่าคนอื่น ให้ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วมันมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ ในแต่ละวันจัดการสิ่งที่คุณทำให้สอดคล้องกับคุณค่าที่คุณยึดถือส่วนตัว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเวลาของคุณนั้นสะท้อนถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ อย่างเช่น คุณให้ค่ากับการเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่ดีของลูกๆ ก็ให้คุณตรวจสอบว่าแต่ละสิ่งที่คุณทำสร้างคุณค่าอะไรให้กับลูกๆของคุณในระยะยาวบ้าง อย่างเช่น สิ่งที่คุณโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ถ้าลูกของคุณเห็น พวกเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวคุณหรือไม่ แม้ในอีกสิบปีนับจากนี้ก็ตาม หรือมันจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง แม้เล็กๆน้อยๆให้กับพวกเขาได้หรือไม่ หรือว่ามันจะทำให้พวกเขาเข้าใจผิดในการใช้ชีวิตบางอย่างหรือไม่ ถ้าคุณให้คุณค่ากับการเป็นพ่อแม่ที่ดี การโพสต์โซเชียลมีเดียของคุณ อาจจะลดความอยากในการด่าทอเสียดสีคนอื่นในสื่อสังคมออนไลน์ อวดการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ โพสต์การซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ที่มันมีความหมายแฝงว่าให้หวังรวยทางลัด แทนการโพสต์การมุ่งมั่นหรือพยายามทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฝึกสติทุกวันแม้เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน เมื่อจับได้ว่าตัวเองกำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นอีกแล้ว ให้ปลอบใจและให้กำลังใจตัวเองด้วยความเห็นอกเห็นใจ อย่าตำหนิติเตียนตัวเองอย่างโหดร้าย บอกกับตัวเองว่านิสัยเก่านั้นตายยากเสมอ เราต้องค่อยๆฝึกฝนแล้วมันจะหายไปเองนะครับ ลองลบโซเชียลมีเดียออกจากโทรศัพท์ของคุณหากจำเป็น เพื่อตัดวงจรการเลื่อนดูชีวิตคนอื่นแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ด้วยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ คุณสามารถที่จะฝึกฝนสมองของคุณใหม่ เพื่อต้านทานการครอบงำของ FOMO ด้านลบ คุณจะมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น ตามความต้องการและความปรารถนาของคุณเอง แทนที่จะเป็นชีวิตที่อยู่เพื่อให้ทันสังคม หรือว่าตามที่คนอื่นคาดหวังจะให้คุณเป็นนะครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักและหวังดีนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ เนื้อหาหลักใน EP นี้นำมาจากบทความชื่อ How to Stop Letting FOMO Control Your Life จากเว็บ fintix ดอท คอม โดยผมจะใส่ลิงก์ไปยังบทความต้นฉบับเอาไว้ที่ด้านล่างในคำอธิบายคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ